ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีก็สวัสดียามเย็นครับ ขณะนี้ก็เวลาสัก ประมาณหกโมงครึ่ง ก็มาชมหลังจาก วันนั้นมา ซ่อมแซมข้าวไปแล้วหรือว่า สามข้าวไปแล้วนะ ก็ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะ เชอรี่เอาไปกิน ก็ ข้าวปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดไม่ได้กบไม่ได้อะไร นี่เชอรี่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เชอรี่ปู กับต้นข้าวเป็นของคู่กันอยู่แล้ว มันก็ ลงเหลือพอมีบ้างหลังจากที่ไม่ได้มานานตรงนู้นก็น่าจะ พอหรือเปล่ามาถอนออก สวยเกิน ฝั่งนี้มานี่ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็โอเคเป็นที่น่าพอใจก็ หญ้า อ๋อจริงๆด้วย นี่ ลอยนะ เพราะตัวนี้มันปั่นใหม่หน้าเขาน่าจะมา ปล่อยน้ำลง นาผมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ช่วยๆกันไป สำหรับ เขาก็อย่างน้อยก็ยังมีคันนาที่เขาทำไว้ให้เดิน ก็ช่วยๆกันไปลูกปลาน่าจะ หายหมดแล้ว หวังว่าน่าจะเข้า บ่อเข้าอะไรได้ทันนะ เพราะช่วงนั้นผมมาน้ำมีน้อยมาก นี่ฝนตก นี่ก็ บิ่ง งานนาเดิมก็ ขยับขึ้นประมาณ สี่เมตร หรือสองวาประมาณนั้นนะจากที่เดิม ที่เดิมก็ประมาณนี้นี่ก็ขยับขึ้นมา ตรงนี้ก็ไม่มีน้ำนะ น้ำมีฝั่งโน้น เดี๋ยวจะเปลี่ยน แนวทางใหม่ จะหาวิธีไล่ๆดินลงไปเพราะ บิ่งนี้ มันสูง มันไม่มีน้ำ น้ำมีแค่นี้ก็ ไม่ได้มาซ่อมแซมอะไรมากมาย บิ่งนี้ ปัญหาหลักคือตัวนี้ เดี๋ยวจะ อีกปีสองปี ก็จะขยับทึบๆ คะนาขึ้นมา อีก มัน ใครมาถอนอะไรออกอีกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันถอนไปฝั่งไหนวะ กะว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนี้นะ ถ้าไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะ ที่ถอนออก เดี๋ยวจะหาหลักมาลงแล้ว แบบนี้ไม่ไหว นี่ก็อะไรอีกนี่ ฝั่งนี้ก็ดู หนาดี ก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ฝั่งนี้น้ำไม่มี นี่แหละประเด็น น้ำมันไม่มีอ่ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ